สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลา ในรายการโหราหาหุ้นนะครับ วันนี้ เป็นคลิปพิเศษคลิปของรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 16 สิงหาคม 2564 นะครับ เราจะมาดูดาวเด่นของรัฐบาลไทย ในเวลา 15:45 น.นะครับ ผมคัดมาแล้วนะครับทั้งหมด ก็จะมีอยู่ 6 ดวงนะครับ ดาวทั้ง 6 ดวงนี้ ก็จะมีดาวอาทิตย์ นะครับ อยู่ในตำแหน่ง ราศีกรกฎนะครับ ในวันนี้ แล้วก็เป็นดาวพุธหมายเลข 4 อยู่ในราศีสิงห์นะครับ ดาวมฤตยูหมายเลข 0 วันนี้อยู่ในราศีเมษ และดาวจันทร์ หมายเลข 2 อยู่ในราศีพิจิกนะครับ อยู่ในตำแหน่งราชาฤกษ์นะครับ ดาวศุกร์อยู่ในราศีกัน ครับ ดาวราหู อยู่ในราศีพฤษภนะครับ ทั้ง 6 ดวงนี้ <coughs> ผมได้คัดมา เพื่อที่จะแนะนำให้ท่าน นำไปจับคู่กันนะครับ หรือนำไปเสี่ยงโชคใน วันที่ 16 นะครับ ให้ท่านนำไปจับคู่กันนะครับ 2 ตัว เลขท้ายรัฐบาล 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้ายนะครับ แล้วก็ ท่านสามารถนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ได้ทั้ง 3 ตัว รางวัลที่ 1 นะครับ ท่านสามารถที่นำไปจับคู่กันได้ที่เด่นในวันนี้ ผมก็จะให้มี ที่เด่นสุดวันนี้ก็จะให้มี 1 กับ 4 นะครับ ดาวอาทิตย์กับดาวพุธ นะครับ เป็นตัวเด่นที่จะเป็นตัวฐาน ที่ท่าน จะนำมาจับคู่กันนะครับ ส่วน 2 ตัวที่ผมจะแนะนำ ก็จะมี 12 นะครับ 18 46 นะครับ แล้วก็ 40 เป็น 2 ตัวท้ายนะครับ ที่ท่านสามารถที่ท่านจะนำไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ส่วน 3 ตัวนั้น ก็จะมีอยู่ 120นะครับ เป็นชุด ที่ผมจะแนะนำนะครับ ให้ท่านนำไป เสี่ยงโชคในรัฐบาลในชุด3ตัวท้ายนะครับ จะเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะครับแล้วก็3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ ก็ ที่ผมให้เด่นสุดก็จะมี120นะครับ ส่วนพ่วงข้างที่จะเป็นรองก็จะมี1 6 8 4นะครับเป็นอีก1ชุดนะครับ อันนี้เป็นตัวรองนะครับที่ผมจะให้ ท่านสามารถนำไปพิจารณาได้นะครับทั้ง6ตัวเลขนี้ เอาไปผสมผสานกันหรือกับเลขที่ท่านมีที่ท่านชอบนะครับหรือนำไปผสมกับเลข ถ้าตัวไหนที่ไปชนกับเลขของอาจารย์ท่านอื่นท่านก็สามารถที่จะแยกคัดเป็นเด่นได้นะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ ก็คงจะครบแนะนำในแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ใน งวดต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ